สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยากะทิปลาข้นๆ เออ อันไหนก่อนสิกินก็ฟ้งใส่ตาไปก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย อย่างว่านั่นล่ะ กินช้อนมันบ่ถนัด กินมือนี่ของแซ่บของนัวเลยล่ะ กินพวกเส้นอิหยังแบบเนี้ย กินกับส้อมกับช้อนมันบ่คุ้นชินอีหลีพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้ อั่น ขนมจีนมาเนาะ ได้มาแล้วก็มากินกับผักกับหญ้านั่นล่ะพี่น้อง ผักหญ้าก็สิมี อั่น บักถั่วฝักยาว มีมะละกอขูด มี อั่น กะหล่ำปลี แล้วก็มีบักลิ้นฟ้า มีผักอีตู่ ผักชีลาว มี อั่น กระเฉดน้ำ มีแครอทป่นมาจักหน่อยพี่น้อง บัดนี้น้ำยากะ กะทินี่ก็ผสมกันกับน้ำยา อั่น เขาเอิ้นอิหยัง บ่แม่นน้ำยาดอกพี่น้อง เป็นแกงฟักทองว่าจั่งซั้นซะเถาะ เอามาตื่มให้น้ำมันโจ่งเลง ให้น้ำมันเป็นตากิน เพราะว่า อั่น น้ำยามันได้มาน้อย แต่ผักเราอะหลายหลายพี่น้อง ก็เลยต้องหาแนวมาแกล้มเสริม เพื่อให้มันได้อรรถรสแล้วก็รสชาติเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องข่าวแหน่จักหน่อยพี่น้อง เป็นข่าวอายัดบัญชี ว่าไปแล้วเนี่ย ข่าวอายัดบัญชีเป็นอิหยังที่เฮ็ดให้ประชาชนเดือดร้อนซะเหลือเกิน บางคนนั่นคิดสิแกล้งกันโอนมาร้อยหนึ่งแล้วไปแจ้งความก็ได้เด้อพี่น้อง สังเกตเบิ่งไปแล้วมิจฉาชีพตัวคนกลางเนี่ยลอยนวล อย่างเช่น เอ่อ พี่ที่เพิ่นขับ Grab ที่เพิ่นขับอิหยังแบบนี้เนาะ ได้รับเงินจากลูกค้ามา เราก็บ่ได้รู้ดอกว่าเป็นเงินดีหรือเงินบ่ดีหรือเงินสีดำหรือว่าเงินที่เขาไปโกงไปทุจริตมา เราก็บ่รู้ บัดหลังจากนั้นถูกอายัดก็น่าจะอายัดแค่เพียงยอดเงิน บ่น่าสิอายัดทั้งหมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตัวผู้โดยสารก็คงจะลอยลำเลยล่ะพี่น้อง เบิ่งทรงไปแล้ว แล้วพี่เพิ่นจะจำได้บ่ว่าคอนโดอยู่ตรงใด เออ แม่หญิงคนนั้นหน้าตายังไง รูปพรรณสัณฐานแบบไหน และตำรวจสิไปจำตามจับในเร็ววันหรือเปล่าว่าข้อหาฉ้อกอกฉ้อโกง หรือว่าจั่งใด และก็กระบวนการของทางตำรวจจักบ่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ประชาชนเดือดร้อนนี่เป็นเรื่องจริง หลายคนบอกว่า เอ้ย ยืมเงินพ่อยืมเงินแม่เอามาใช้ เงินเดือนเจ้าของถูกอายัดไว้ทั้งหมด แล้วแบบนี้การเดือดร้อนของประชาชนได้รับผลตอบแทนแบบไหนกันหรือ อยากถามว่าหลังจากที่อายัดเงินไว้โดยที่เจ้าของเงินเดือดร้อนแล่นไปกู้หนี้ยืมสิน ดอกบอกดอกเบี้ยที่บ่ได้จ่าย หรือแม้กระทั่งค่างวดหลอกงวดรถที่ยังคงมีปัญหา เพราะว่าบ่มีเงินที่จะเอาไปจ่าย เกิดจากการอายัด ซึ่งบ่ได้อายัดแค่บัญชีเดียว เรียกได้ว่าอายัดทุกบัญชีในรายชื่อ มันเป็นไปได้จั่งใดพี่น้อง การที่เฮาถูกบัญชีม้าโอนมาแค่บัญชีเดียว จะโดนบัญชีอื่นๆ ที่จะถูกอายัดด้วย มันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัว ปวดประสาทซะเหลือเกิน แล้วมันบ่มีการตรวจสอบเงินของเฮาเลยเหรอ ว่าเงินยอดที่เฮาเอาไปฝาก เอาไปใช้ เอาไปนั่น เอาไปนี่ มันเป็นเงินก้อนใด เออ หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเป็นหยังบัญชีม้าถึงบ่ถูกอายัด แต่ถูกอายัดส่วนมากเป็นบัญชีของประชาชน ซึ่งประชาชนบ่มีสิทธิ์ที่จะมีเงินที่มากหรือมีเงินเข้าออกเลยเหรอ เออ เพราะว่าบางคนเขาก็เป็นแม่ขอกแม่ค้าออนไลน์ เป็นแม่ค้าตลาด แม่ค้าตลาดเดี๋ยวนี้ก็รับโอนเงินเนาะพี่น้อง และแบบนี้ก็สิบ่เดือดร้อนกันทั่วหน้าติน้อนี่